ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้กะสิพาพี่น้องมาเบิ่งผักเนาะครับ ผักที่ผมปลูกไว้ คือว่าล่ะ ผมก็ไปเฮ็ดงานเนาะ คนอยู่บ้านเพิ่นก็เฮ็ดผักเฮ็ดหญ้า เพราะว่าเฮามาอยู่บ้านก็บ่ได้เลี้ยงแพะอย่างเดียวเนาะพี่น้อง ก็มีปลูกผักปลูกหญ้าอยู่ครับ เป็นไงพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลง พ้อกันกับบรรยากาศยามมื้อแลงครับ ตะเว็นสิตกดินแล้วล่ะ เห็นบ่ล่ะ ตะเว็นตกดิน บ่เห็นพี่น้องนั่นน่ะ อยู่ซื่อต้นบักพร้าวนะครับ นั่นน่ะ ต้นบักพร้าวเนาะ เห็นหน่อยๆ มา เฮามาเบิ่งผักกัน ผักที่ผมปลูกไว้ ผู้อยู่บ้านเพิ่นก็เฮ็ดเนาะ เพราะว่าผมไปเฮ็ดงาน กลับมาบ้านยามมื้อแลงก็บางมื้อก็มาฉีดยาผักกับพี่น้องเอ้ย ความสุขเล็กๆน้อยๆครับ ความสุขหลายเติบล่ะ บ่เล็กบ่น้อยล่ะเนาะ นี่ครับพี่น้อง ผัก พุ้นน่ะ พนักงานขึ้นนำผักเขาอยู่พุ้นน่ะ แล้วผมสิพาเบิ่ง อันนี้ก็เนื้อที่ประมาณไร่เศษๆพี่น้อง ที่ว่าลงผักกาดเขียวไว้เนี่ย ผักกาดเขียว เพิ่นเอิ้นผักกาดเขียวปลีบ่ครับ ผักกาดดอง เนี่ยพี่น้อง กอใหญ่ๆ เห็นไหม กำลังห่อครับ ผมเพิ่งฉีดยาห่อไปเมื่อวานนี่แหละ เพิ่งจะฉีดยาให้มันห่อไปเมื่อวานนี่มันเถาะ นี่เลย ใส่ระบบน้ำสปริงเกอร์ครับพี่น้อง ไอ้ตอนต่อสปริงเกอร์กับว่าสิให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ดอก แต่ว่าผมตัดต่อออกมามันบ่คือแหม ผมก็เลยบ่ได้เอาให้พี่น้องได้เบิ่งครับ แต่ว่าคันผู้ใดอยากเบิ่งก็ซอยคอมเมนต์แหน่เด้อครับ เบิ่งวิธีต่อท่อว่ามันเป็นจั่งใด เฮ็ดจั่งใดเนี่ยนะ เพราะผมสิได้ฮู้ว่ามีคนอยากเบิ่งบ่ เพราะมื้อนั้นผมตัดต่อออกมาแล้วมันบ่เวิร์ก <laughs> เป็นไงพี่น้อง อายุประมาณอยู่ 30 มื้อครับ อายุผักเขาเนี่ย เนี่ย กอใหญ่ๆเลย งามคักบ่ มีแต่กอใหญ่ๆนี่พี่น้อง อายุประมาณ 30 มื้อครับ กะเอา 3 ตันนี่สิได้บ่บุนะ ทั้งเทิงนั่นก็เป็นถั่วลิสงครับ อันที่ตัดแหว่งๆไปนี่ก็เป็นตุ้งต้นเนาะ ตัดตุ้งต้น ตัดไปหลายเติบแล้วเนาะพี่น้อง เอ้ย ใน 400-500 โลแล้วบ่ตัดไป ราคาผักก็บ่ค่อยดีปานใดดอกครับ มันผักใบในหน้าหนาวเนาะ มันก็บ่ค่อยนั่นปานใด อันนี้คือถั่วลิสงนะครับ ถั่วลิสง ถากหญ้าบ่ทันได้นั่นอยู่ดอก เสียหญ้าพรวนดินได้หว่างเคิ่งหนึ่งแล้วมั้ง ครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ ภูเขา นี่นะครับ ผักของเฮา เดี๋ยวเบิ่งสิก็งามคักเด้พี่น้อง อันทางล่างนั่นเป็นดงมันนะครับ แต่ว่าขุดมันแล้วผมสิวางแผนใหม่ล่ะ ผมว่าสิปลูกไอ้หญ้าแพงโกลาไว้ให้แพะครับ ปลูกไว้จักหน่อยหนึ่ง ก็สิปลูกจักสองงานละมั้ง สองงานก็พอมั้ง แพะ 10 แม่ก็สิคลอดลูกนี่แหละ สิ้นเดือนนี่แหละ เริ่มสิ้นเดือนมกรานี่แหละพี่น้อง แพะก็สิเริ่มคลอดลูกแล้ว แพะที่เฮาเลี้ยงไว้ มีเก้าแม่ แต่ว่ามันท้องอยู่แปดแม่เนาะ มื้อนี้ก็เบิ่งผักไปพลางๆ ก่อนครับ กับบรรยากาศทิวเขา บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งหลายมื้อแล้ว มื้อนี้ก็เลยว่าพาพี่น้องมาเบิ่งผักเห็ดให้พี่น้องเบิ่งกันนะ เพื่อผู้ใดเพิ่นอยากกลับบ้าน สิได้มีกำลังใจ เห็นผักงามๆ ก็สิหาเพิ่นอยากกลับมาปลูกผัก ดงมันก็ขึ้นสปริงเกอร์เด้พี่น้อง ปลูกข้าวโพดใส่นำเลย งามคักเลยครับพี่น้อง พุ้นน่ะ ใบบ่มีฝุ่น นี่ครับ เปลี่ยนละ เปลี่ยนหน้าเปิดละ หดน้ำนี่ก็แล้วแต่ผู้ใดมักเปียกหน่อยเปียกหลายนะครับ ก็บ่ได้ถามดอกว่าขึ้นจักนาทีเนาะ เพราะว่าผู้มักเปียกหน่อยเปียกหลาย ผู้น้ำหลายเพิ่นก็ขึ้นหลาย ผู้น้ำหน่อยเพิ่นก็ขึ้นหน่อยเนาะ ก็สิว่าเปิดเทื่อละจักแถวก็ เฮาก็เปิดเบิ่งเอาพี่น้องว่าน้ำมันซัดฮอดกันบ่ คันน้ำมันซัดฮอดกันจักแถว เฮาก็เอาส่ำนั้นล่ะ เพราะว่ามันอยู่กับขนาดของปั๊มนำเด้ น้ำเนี่ย ว่าสิเปิดได้จักแถวจักแถว แล้วก็ความไกลจากแหล่งน้ำครับ จากไอ้สานะ ของผมก็พุ้นละ ประมาณจากนี่ไปก็ประมาณ โอ้ บ่ตก 30 40 เมตรอยู่พี่น้อง 40-50 เมตรพุ้นละเด้อ คิดว่าพุ้นน่ะ อยู่ดงกล้วยพุ้นน่ะ หนองน้ำอะ ไปครับ ดูนะพี่น้อง หัวใหญ่ครับพี่น้อง ผมฉีดยาห่อเมื่อวานนี้ครับ มันก็สิห่อดีอยู่ติ อากาศก็หนาว จั่งใดก็ฝากกดติดตามช่องคมสันบ้านป่าไว้แหน่เด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจครับ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องแหน่เด้อครับเด้อ เพราะว่าก็ผมก็สิให้ความรู้เรื่องเฮ็ดการเกษตรบ่น้อยก็หลายแล้วพี่น้อง ซอยกดติดตามแหน่เด้อครับ ว่ามันก็สิมีคลิปต่อๆ ไปเนาะ เพราะว่าผมก็สิสอนวิธีใช้ยาอยู่ครับ ยาแก้ปวดลดไข้ ยาปฏิชีวนะใช้จั่งใด มันบ่แม่นว่าแต่สินั่นครับพี่น้อง ผมก็ให้ความรู้ได้เบื้องต้นอยู่เนาะ สำหรับผู้มักการเกษตรนะ ผู้บ่มักการเกษตรก็เบิ่ง ก็กดติดตามเบิ่งไปพลางๆ พี่น้อง เพื่อมีใจรักในการเกษตรครับ ก็ส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ